เป็นตาออนซอนบ่จ้าพี่น้องบักม่วงต้นเล็กๆแต่ว่าลูกดกดก ออกมาเป็นพุ่มเป็นพวงโอ้ยเห็นบักม่วงแล้วสมแขวนะคะพี่น้องมื้อนี้ป้าอยู่ออกมาบ้านน้องสาวมาหาลูกชายค่ะพี่น้อง จ้า บรรยากาศยามเช้าเย็นสบายสบายค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องลูกอันเป็นพวงเป็นพวงอยู่เบิ่งแหน่ อืม สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนป้าอยู่สิมาเก็บสะระแหน่อั่นไปกินกับ ขนมเส้นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาบ้านอั่นน้องสาวที่นี่ป้าอยู่เฮ็ดไอ้ขนมจีนน้ำยา ป่ามาจ้าเนาะ ก็เลยสิมาเก็บสะระแหน่ไปกินกับเนาะจ้า เออ อื้อหอมพี่น้อง อืมแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน
<laughs> เสียบ
น้ำยาขนมเส้นจ้า
ลาบปลา ลาบปลา
ลาบปลาแล้วปิ้งไก่พุ่นส้มปลาอู้ผักมาเป็นถาดเลย
ลาบปลา ลาบปลา <laughs> หน้าพักกินผัก
นี่ ขนมเส้นมาเป็นกระจาดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บมาก่อน จะแนวแซ่บๆด้วยจ้ามื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกันจ้ามื้อเช้าป้าอยู่ตื่นแต่เช้าๆก็เลยเฮ็ดอ่าขนมจีนน้ำยาป่าเนาะจ้าที่นี่ก็เลยให้น้องชายอั่นไปรับตอนเพิ่นไปอั่นส่งลูกๆไปโรงเรียนนะคะพี่น้องก็เลยออกมากินข้าวนำอั่นน้องๆเนาะจ้า เฮ็ดขนมจีนมาสู่น้องๆกินค่ะพี่น้องส่วนลูกชายป้าอยู่เพิ่นก็กินข้าวไปแล้วจ้า
เว้าก็เว้านำกันนี่กิจลักษณะแหน่ว่าจั่งใด ว่าพญานายก็ว่า ส้มปลาแซ่บแซ่บ
ปิ้งส้มปลาพี่น้องแซ่บแซ่บจ้าส้มปลาเฮ็ดเอง
อยากให้ไปอะ ไปเว้า
มื้อนี้วันธรรมดาเด็กๆก็ไปโรงเรียนหมดค่ะพี่น้องพุ่นล่ะอันยามมื้อแลงพุ่นล่ะจั่งสิกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ น้องชายเพิ่นก็บ่ทันได้ออกมาอยู่ค่ะพี่น้อง ปกติอั่นเพิ่นก็สิมากินข้าวเรือนน้องสาวซุมื้อซุมื้อน่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเห็นออกมาอยู่ค่ะพี่น้อง เออสงสัยเพิ่นก็สิไปธุระธุรังของเพิ่นล่ะเนาะจ้ะ กำลังคุยกันเรื่องสิไปอั่นสวนค่ะพี่น้องสิไปเก็บผักเก็บหมากพริกเนาะค่ะ คุยกันก็ มีเสียงอั่น ดนตรีหรือเสียงเพลงแทรกแซงค่ะพี่น้องเขาเจ้าเปิดเพลงหมอลำอยู่ไสบุป้ายุก็เลยอั่นมาอัดเสียงใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาแซ่บนำกันกินข้าวหลายๆคนนี่โอ้ยจังแม่นแซ่บค่ะพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆอาหารมื้อนี้จ้า อุ้ยขนมเส้นพี่น้องเอ้ยมาเด้อน้ำยาปลา แซ่บๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ โอ้จั่งใดว่า
<laughs> เพิ่นเพิ่นถามเมียเพิ่น <laughs> เพิ่นบ่เออ
จั่งใดก็สิมาออกตะกล้องจั่งใด
อ้าวก็ออกแล้วเนาะ
เป็นดาราเดะเดี๋ยวนี้
อืมเป็นลาด้าเด้อเนาะ อืมคันบ่ออกโดน เอฟ ซี ก็ถามหาเด้
<laughs> โอ้ ไปงานกาชาดนี่ย้าน เอฟ ซี จับมือเด้
อืม
อันนั้นเออ
อืม
เมื่อวันที่เท่าไหร่
มื้ออื่นเขาเปิด
วันที่เก้า
ลูกข่อยว่าไงใช่ไหมแม่งานอาจารย์มาเปิดงานอาจารย์หลานมาคำเด้อหลานถ่ายอยู่พุ่นมันเป็นไผสิเป็นไงเจ้า
ไปอยู่แล้วได้บัตร อยู่หั่นน่ะ
โอ้ดีแท้ซั่นดอก
เดี๋ยวไปใช้อยู่นั่นปี ยามใดบ่ได้ไปใช้จักเที่ย เขาได้รางวัลตึมๆของ
มันบ่แม่น แม่นใดก็บ่ได้ไปรับนะ
เชียงยืนดีว่างั้น
คันรถก็แจ้วสารคามกาฬสินธุ์อยู่นี่บ่มีผู้ใดคน
ขนาดบ่ลงไหม <laughs> ตัวคนซื่อๆนะ
<laughs> ลงเบอร์เขา
ประเทศไทยจากจังหวัดเลย
อืม
รถคันนี้ไปทั่วประเทศไทยเลย
ได้เชียงยืนนี่ได้รถ ปีที่แล้ว
ย้อนได้รถบ่ไปอืม ถ้าแม่นเบอร์รถปล่อยลอยลงอะ สาวกุกแล้ว
มันก็เขาเจ้าถามอยู่กัน คืนสุดท้ายบ่หกทุ่ม
อืม
เมาจากสองแสนเอาเบิดบ่ของของอยู่ทางนั้น เมาเลยนะ
ที่นี่เขาเฮ็ดแบบนั้น
บ่ให้วะ
เขาบ่ได้เฮ็ดมาตรฐาน
เอาแหล่ๆไปรอๆเลยแบบไปเบิด
เออเจ้า
บ่ฟ้าวเนาะมีเงินฟ้าวไปเบิ่งรถมาแล่นดินนี่ซ้ำเขาแล่นตึมๆเดี๋ยวนี้คันสิซื้ออีหลีว่ะ
ข้อยก็เสนอไปเขาก็บ่อยากไปกล้าไปอีกนะเขาย้านไปเจียมจีเจียมใช้เขานะพวกเพิ่นไปเนาะ
แม่นเราบ่คนนิสัยจั่งซั้น
เออ ข้อยก็เสนอไปแล้วรถข้อยก็รวมไปให้แล้ว
น้องชายไปแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นสิไปเอากับข้าวมากินเฮียเรือนน้องสาวแล้วค่ะพี่น้องก็สิมากินข้าวซุอยู่นี่ซุมื้อซุมื้อนั่นล่ะจ้าเบิ่งเพิ่นสิได้อิหยังมาสู่กินค่ะพี่น้องมื้อนี้ อ่าเดี๋ยวน้องสะใภ้เพิ่นก็สิออกกะมาเนาะจ้าเพิ่นมาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ฮอดบ้านเนาะจ้า
แสนเดียวเราก็สิเอาว่าจั่งซี้นะ
อืมค่ะ
ให้บอกให้กัน
น้องชายพี่น้องเอ้ย
อ้าหอยแครง
พู้นน่ะ
เด็กน้อย
จักแม่นขนอิหยังมาแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นก็สิขนของกินออกมากินพี้ล่ะจ้ะ
นี่นะเป็นวัฒนธรรมและประเพณี
อืม เพิ่นว่าวัฒนธรรมไทยเป็นจั่งซี้ล่ะว่าซั้นว่า
มากินข้าวน้ำนอง
บ้านนี้เป็นจั่งซี้ล่ะ
เออ เนี่ยคันมื้อใดบ่ได้มากินข้าวนำน้องนี่บ่เป็นตาอยู่เดะค่ะพี่น้อง
มื้อใดบ่ได้มากินก็แสดงว่าอิ่ม
เออเพิ่นว่ามื้อใดบ่ได้มากินก็แสดงว่าอิ่มว่าซั้นว่า แต่ว่าก็มาอิ่มอยู่พี้ซุมื้อล่ะขนมาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ
โอ้บ่แดดเลย
หัวก็สิกินโต๊ะมานั่ง
แดดไล่ล่ะกินข้าวจนว่าแดดไล่อ้าวหยับอีกบัดนี้
กินข้าวซื่อๆ
โอ้ว่า
อืม คือ อั่นน้องชายนี่เพิ่นจั่งใดล่ะคือคือเมียเพิ่นเข้างานเป็นการเนาะจ้ะทีนี้เพิ่นบ่มีหมู่กินข้าวอยู่เรือนแหมพี่น้อง
ไม่ย้ายไปปานนั้น
อืม เอ้าก็
บ่ทันมีเมียว่าจั่งซี้
<laughs> บ่บ่บ่ทันมีเมียว่าน่ะมีแล้ว <laughs> ลูกแล่นนำก้นยามๆอยู่ว่าบ่ทันมีเมีย <laughs> เออ เพิ่นก็สิ <coughs> บ่มีหมู่กินข้าวอยู่เรือนเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยเอากับข้าวกับน้ำมากินพี้ กับข้าวกับน้ำมื้อนี้ก็เป็น แม่ยายเดะจ้ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นดีดีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นน่ะนะเฮ็ดกับข้าวให้ลูกเขย อืม ลูก
บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้มากินให้ลูกเขยนี่
เอ่อลูกให้ เอ่อเฮ็ดกับข้าวให้ อืม
เอาเบิ่งแล้ว
พ่อตาแม่ พ่อตาแม่ยายเพิ่นดีดีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกลูกจ้ะเออ เฮ็ดแล้วก็ใส่ถุงห่อให้เดะค่ะพี่น้องหั้นอือ ห่อแล้วก็มากินพี้มัน
ลาบเป็ดโอ้ยลาบไก่ลาบไก่ครับ
เออลาบไก่อ่ะเปิดมาดู
บ่ดีแต่ลูกเคยแล้วไปเลี้ยงงัวซอย
แกะมาดู <laughs>
น้องงัวกินหลายกว่าหมู่
อืม
แบบโอ้น้องงัวเลยครับ
แต่ว่างัวบ่ไปเลี้ยงซอย
น้องงัวบ่กินเสียเนาะ
น้องชายนี่มีงัวมีมีวัวจักโตสง
อยู่หั่น
ฮะ
สามตัว
อืม น้องชายนี่เลี้ยงวัวจ้ะพี่น้องวัวเพิ่นสามตัวมีแต่ตัวงามๆค่ะพี่น้อง
แต่พ่อเฒ่าเลี้ยง
อืม <laughs> น้องสาวว่ามีแต่พ่อเฒ่าเลี้ยงมีวัวแต่ว่าบ่เลี้ยงเองเดะพี่น้อง
เขาที่ดีนะ
เออเขาเจ้าก็ซอยกันนั่นล่ะจ้ะอืม วัวพันธุ์หยังเกาะสง
บ่ามัน
วัวเพิ่นอ่าพันธุ์
สนใจติดต่อครับ
บราห์มันมานะ
แดงงาม
ฮะ
งัวข่อยงามงาม
อืม วัวเพิ่นนั่นพันธุ์บราห์มันพี่น้องป้ายุเห็นแล้ว มีตัวโตงามๆจ้ะพี่น้อง อืม
สุดเลยครับสู้ชั่ว
แต่ว่ามีแต่ตัวผู้แม่นบ่
ไว้ตัวเมียอยู่ออกอยู่เร็วๆนี่อีกตัวหนึ่ง
อืม
ตัวหนึ่งออกมาแล้วตัวเธอ
เด้อ
แดงงาม
ตัวเถิกตัวหนึ่งตัวแม่สองติ
งาม
ฮะ
แม่น
อืม ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็แม่สองจ้ะพี่น้อง เพิ่นผสมพันธุ์เองนี่ค่ะพี่น้องเนี่ยตัวหนึ่งออกมาแล้วยังยังอยู่แม่หนึ่งเดี๋ยวก็สิออกลูกแต่อีหยังกินก็มา ให้ดู
หอยแครง กุหลาบ
ลาบไก่บ่เนี่ย
อืม
อันนี้ลาบไก่จ้ะ
อืม
ซุป
อันนี้ซุปหยังอะ
ซุปตัว
ซุปหมักถั่วจ้ะพี่น้องนี่โอ้ยอาหารบ้านๆเฮา
ตัวใส่ปลา
จะแนวแซ่บๆโอ้สิซิมอีกอยู่เด้อนี่
โอ้ย <laughs>
สิจิ้มจะค่ำอยู่ว่าสุกไหม ผักเยอะๆป้าอยู่มีอ้ายน้องกันแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ป้าอยู่เป็นพี่ใหญ่หมู่เนาะจ้ะต่อมาก็เป็นน้องชายต่อมาก็เป็นน้องสาวป้าอยู่กับน้องชายนี่ห่างกันสามปีจ้ะส่วนน้องชายกับน้องสาวนี่ก็ห่างกันสี่ปีค่ะพี่น้อง ค่ะป้าอยู่เป็นพี่ใหญ่หมู่เนาะจ้ะก็เนี่ยก็ได้เลี้ยงน้องๆซุคนนี่ค่ะพี่น้องนี่ เติบโตมานำกันค่ะพี่น้องอืม แล้วก็ พวกเฮานี่เป็นจั่งใดล่ะ บ่มีทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ค่ะพี่น้องอ้ายน้องสามคนนี่เนาะจ้ะ เออจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไหมคะพี่น้องค่ะ เพราะว่า จั่งใดล่ะก็เติบโตมานำกันเนาะจ้ะป้ายุก็ได้เลี้ยงน้องๆซุคนน่ะจ้ะนี่เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะจ้ะพ่อแม่พวกป้ายุก็ทำไร่ทำนาแล้วก็จะปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกหอม ไปขายตลาดเช้าเนาะจ้ะเพิ่นไป ขายตลาดเช้าแต่เช้าๆแต่ตีสองนี่ค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี่ป้ายุก็สิเป็นผู้นี่ล่ะเลี้ยงน้องเนาะค่ะนึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ท่าพ่อท่าแม่แหมค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนครอบครัวป้ายุเป็นครอบครัวที่ยากจนในหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้องแทบสิบ่มีข้าวกินแหมค่ะพี่น้องเมื่อก่อนน้ำท่วมดูเนาะจ้าที่นี่พ่อก็เป็นคนหาปลาเก่งก็สิไปหาปลา มาแล้วก็แม่เป็นคนย่างเนาะจ้าเออบางเทื่อป้ายุก็สิเอาปลานี่แหละค่ะกับคุณยายเนาะจ้าไปหาแลกเปลี่ยนข้าวบ้านนั้นบ้านนี้มากินแหมค่ะพี่น้องสมัยก่อนเนาะจ้า
คือแจงใส่เป็นเสีย
ไปแล้วค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะเอาขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
ค่ะบ๊ายบาย